เมื่อหิมะขาวละมุนละมุนสะอาดตา อัดตัวกันแน่นกลายเป็นน้ำแข็ง คุณรู้หรือไม่ว่าในฤดูหนาวของแต่ละปี จะคร่าชีวิตผู้คนในแคนาดาและอเมริกาไปมากกว่า100ชีวิต เพราะการขุดการโกยหิมะค่ะ นี่คือเรื่องจริงค่ะ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เดี๋ยวมาฟังสาเหตุกันค่ะเพื่อนๆ การกวาดการเกรด เคลียร์หิมะออกจากถนนของเจ้าหน้าที่ ด้วยการสาดราดน้ำเกลือ จึงทำให้หิมะตามไหล่ทางมีความหนักแน่นมากขึ้น ประกอบกับอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง ทำให้หิมะกลายเป็นน้ำแข็ง ถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่ในเมือง มีเวลาที่เร่งรีบ พร้อมกับที่จอดรถในเวลาที่จำกัด คุณต้องเร่งรีบ ไปให้ทันเวลานัดหมายในภารกิจของคุณ ฉะนั้นคุณต้องตักโกยหิมะและต้องใช้พลังงานมากๆ อย่างเร่งด่วนเพื่อให้ทันเวลา ฉะนั้นคุณต้องมีอุปกรณ์กู้ชีพที่ต้องมีติดรถไว้ในช่วงฤดูหนาว ซึ่งจะประกอบไปด้วย จอบ พลั่ว น้ำยาราดกระจก แปรงกวาดหิมะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่จะเรียกว่า Traction Aid ตัวนี้ค่ะ Traction Aid ที่คุณลุงทิมกำลังใส่ลงไปสีส้มๆค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่เหมือนสะพาน ช่วยฉุดให้รถข้ามผ่านไปค่ะ คุณต้องใช้อุปกรณ์ ทั้งขุด ทั้งตัก ทั้งกวาดหิมะ เร่งรีบออกไปให้ทันเวลา ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาเคลียร์มายกรถของคุณไป และคุณต้องไปจ่ายค่าปรับในราคาที่สูงๆ การขุด การตัก การโกยหิมะที่ใช้พลังงานมากๆ ในเวลาที่เร่งรีบ จึงเป็นที่มาของอาการหัวใจวาย คร่าชีวิตผู้คนไปปีละมากกว่า 100 ชีวิตค่ะ นี่คือเรื่องจริงชีวิตจริงของคนใช้ชีวิตในเมืองหนาวค่ะเพื่อนๆ ชยานำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็เล่าสู่กันฟังค่ะ คุณลุงทิมขุดนะคะ ทั้งพลั่วทั้งจอบค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะเพื่อนๆว่าจะขับเคลื่อนรถออกไปได้ไหม ซึ่งรอบแรกล้อฟรีนะคะ ไม่ยอมออก ต้องใช้จอบมาขุดลึกกว่าเดิมค่ะ ฟังเสียงขุดสับนี่ไม่ต่างกับขุดหินเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าขุดดินมันก็จะแบบว่านิ่มๆหน่อยเนาะ ไอ้นี่เสียงชบๆเหมือนกับขุดหินเลยนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ใส่ traction aid ใส่ตัวสะพานหน้าซ้ายขวาเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆ เย้เย้เย้ล้อไม่ฟรีแล้วค่ะ ล้อไม่ฟรีแล้วเคลื่อนแล้ว หลังจากที่ใช้เวลาขุดอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงนะคะ รถก็เคลื่อนออกไปได้ เย้เย้เย้ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เจอกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ